ย้อนกลับไปเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ามงกุฎอยู่ในรัชกาลที่สองพระชันษายังไม่ถึงปีผนวด ก็ะทรงมีหม่อมแล้วหนึ่งคนชื่อหม่อมน้อยหม่อมน้อยเมื่อเกิดมาควรจะมีฐานันดรศัก์เป็นหม่อมเจ้าเพราะว่าบิดาเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระนามว่าเจ้าฟ้าชายทัศัยหรือพระอินทราอาภัยเมื่อเปลี่ยนราชวงศ์บรรดาพระราชโอรสสมเด็จพระเจ้าตากสิน ก็เปลี่ยนฐานะจากเจ้านายลงมาเป็นสามัญชนส่วนหนึ่งได้เข้ารับราชการสมเด็จเจ้าฟ้าชายทัศไพและพระเชษฐาทรงมีความรู้ทางการแพทย์จึงได้เป็นแพทย์หลวงประจำอยู่ในราชสำนักบรรดาศักดิ์พระพงนรินและพระอินทรอาภัยพระอินทรอาภัยลักลอบรักใคร่กับเจ้าจอมในรัชกาลที่สอง ถูกจับได้ถือเป็นการผิดกฎมนเทนบาลอย่างร้ายแรงจึงถูกประหารชีวิตแต่ลูกเมียก็อยู่เป็นปกติต่อมาไม่ได้รับโทษแต่อย่างใดหม่อมน้อยได้เป็นข้างในของเจ้าฟ้ามงกุฎมีพระโอรสสองพระองค์ตอนแรกประสูติดำรงพระยศเป็นหม่อมเจ้าองค์แรกคือหม่อมเจ้านพวงศ และองค์ที่สองคือหม่อมเจ้าสุประดิษฐ์หลังจากสมเด็จเจ้าฟ้าชายทัศัยพระบิดาถูกประหารชีวิตเมื่อปีวอกพุทธศักราช2,355ต่อมาปีพุทธศักราช2,367สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จออกผนวดขณะมีพระชนษา21ปีทรงพนวดได้15วัน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยสมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จสวรรคตซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าพระองค์มีได้ทรงมอบราชสมบัติแก่เจ้านายพระองค์ใดข้าราชาการชั้นผู้ใหญ่และพระบรมวงศานุวงศ์จึงถวายสิริราชสมบัติแด่พระเจ้าลูกยาเธอกรมมื่นเจษดาบดินเป็นราชาการที่สามโดยสถานการณ์ข้างต้น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎจึงต้องส่งครองสมณเพศต่อไปอีก27พันษาขณะนั้นหม่อมเจ้านพวงศ์และหม่อมเจ้าสุประดิษฐ์มีพระชนษาสองปีและสองเดือนตามลำดับผู้ที่ยื่นมือเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนหม่อมเจ้านพวงศ์และหม่อมเจ้าสุประดิษฐ์คือสมเด็จพระอายกีสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชนีพันปีหลวง ผู้เป็นพระราชชนนีในสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎนั่นเองสมเด็จพระศรีสุริเยนท่านประทับอยู่ที่พระราชวังเดิมกับพระราชโอรสองค์เล็กเจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรร์หรือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงชุบเลี้ยงพระนัดดาเล็กๆสององค์นี้ต่อมามีโอกาสก็พาเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าอยู่เป็นประจำ เจ้านายเล็กๆสององนี้เป็นสุกอยู่ใต้พระบารมีสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีจนกระทั่งสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีพระพันปีหลวงสวรรคตในพุทธศักราช2379หลังจากนั้นเจ้าจอมมานดาน้อยจึงย้ายมาอยู่กับพระพงษ์นรินผู้เป็นลุงส่วนพระองค์เจ้านพวงศ์กับพระองค์เจ้าสุประดิษฐ เวลานั้นพระชนษา15และ13ตามลำดับทั้งสองพระองค์เสด็จมาอยู่วัดบวรนิเวศกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชบิดาซึ่งยังเป็นภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎและทรงเป็นสมภารเจ้าวัดบัดนี้เจ้านายทั้งสองพระองค์ก็กลายเป็นเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เป็นพระราชโอรสเพียงสองพระองค์ในขณะนั้นของพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานวังให้ประทับอยู่แยกกันเป็นสัดส,ส่วนวังของพระองค์เจ้านพวงศ์คือที่เดิมซึ่งเคยเป็นบ้านของพระพงนรินและรวมบ้านพระอินทรอภัยคุณตาของพระองค์ท่านด้วยขณะนั้นบ้านว่างอยู่ไม่มีเจ้าของเพราะพระพงนรินถึงแก่กรรมไปตั้งแต่ในรัชกาลที่สาส่วนบ้านที่เคยเป็นของพระองค์เจ้านพวงศ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงยกให้เป็นวังของพระองค์เจ้าสุปดิษฐ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปรานพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ในฐานะพระเจ้าลูกยาเธอรุ่นใหญ่ทรงหวังว่าจะได้เป็นกำลังของบ้านเมืองและเป็นที่พึ่งของพระราชโอรสธิดาที่จะประสูติในภายหน้าต่อมาโปรดกล้าให้สถาปนาทั้งสองพระองค์ ขึ้นทรงกรมเป็นกรมมหมื่นมเหศวรศิวว,วิราชและกรมมหมื่นวิษณุนานิภาทรข้อพิสูจน์ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรักพระราชโอรสพระองค์ใหญ่มากแค่ไหนคือกรมมหมื่นมเหศวรศิวว,วิราชเคยถวายพระธรรมรงค์ให้สมเด็จพระบรมราชาชนกสมเด็จพระจอมเกล้าทรงสวมติดนิ้วพระหัตถ์อยู่เสมอรับสั่งว่า เป็นแหวนของพ่อใหญ่ถ้าหากว่าหายคิดถึงเมื่อไรก็จะถอดแต่ก็ไม่เคยถอดเลยตราบจนเสด็จสวรรคตเส้นทางของเจ้าจอมมารดาน้อยก็ถือว่าน้าเวทนาเมื่อย้อนกลับไปว่าสมเด็จพระอัยกาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ถูกประหารพระบิดาคือพระอินทรอภัยก็ถูกประหารเช่นกัน ส่วนพระสวามีสเสด็จทรงผนวดถึง27ปีภายหลังจากที่พระสวามีทรงลาผนวดมาครองราชสมบัติแล้วเจ้าจอมานดาน,น้อยก็อายุมากแล้วและไม่เป็นที่โปรดปรานของพระสวามีอีกนอกจากพระอัคาระมะเหสีที่ทรงสนิทเสน่หาอย่างยิ่งแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงมีดารุณีแรกรุ่นอีกเป็นจำนวนมาก ที่ถูกนำมาถวายตัวเป็นบาทบาจริกาให้ทรงเลือกสรรไว้เป็นเจ้าจอมดังปรากฏในประกาศเกี่ยวกับจำนวนสตรีที่มีผู้นำเข้าไปถวายความตอนหนึ่งว่าบัดนี้ผู้หญิงที่มาถวายตัวทำราชการในพระบรมหาราชวังนี้ตั้งแต่ปีกุลตรีศกมาจนถึงปีกุลเบญจศกนี้มากมายหลายคนขั้นเหลือใช้เหลือสอย จนข้าพเจ้าจำหน้าก็ไม่ได้จำชื่อก็ไม่ได้โดยมากจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าจอมารดาน้อยรักแรกของพระองค์จะต้องเศร้าโศกเสียใจกับความไม่ใหยดีของพระบรมราชสวามีอย่างใหญ่หลวงยิ่งได้เห็นความรักความเอาพระทัยใส่ของพระบรมราชสวามีที่มีต่อพระธิดาพระองค์น้อย คือสมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมนฑลโสพลพระวดีซึ่งเปรียบประดุดแก้วตาดวงใจของสมเด็จพระบรมราชชนกด้วยแล้วเจ้าจอมมารดาน้อยคงจะยิ่งคับแค้นใจจึงได้กระทำการอันเป็นที่ทำให้ทรงเครืองขุนพระราชหรือไทยอยู่เนืององโดยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จด้วยกระบวนเรือจากตำหนักน้ำถึงวัดขม่าตลาดแก้วมีเรือเก่งลำหนึ่งภายตามขึ้นมาแข่งกับเรือพระที่นั่งเจ้าหมื่นสันเพทพักดีร้องถามก็ไม่บอกบ่าวผู้หญิงในเรือเก่งลำนั้นพากันหัวเราะเยาะเมื่อสอบถามปรากฏว่าเรือเก่งลำนั้นเป็นของเจ้าจอมมารดาน้อย การกระทำดังกล่าวเป็นเหตุให้ขัดเคืองพระราชาหรือไทยทำให้ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินอยู่แล้วยิ่งไม่มีหนทางจะมาบรรจบกันได้อีกเลยดังปรากฏหลักฐานที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าจอมมารดาพึ่งในลายพระราชาทะเลขาลงวันพุธขึ้น15้ค่ำเดือน12พุทธศักราช2398 ความว่าข้าออกเรือกระบวนมาจากตำหนักน้ำวันอาทิตย์ขึ้น6กค่ำเดือน12จวนรุ่งเวลาตี11กับ6บาทขึ้นมาถึงวัดขม่าตลาดแก้วเวลาเช้าโมงครึ่งกับสี่บาทมีเรือเก่งลำหนึ่งพายตามขึ้นมาแข่งเรือที่นั่งของข้าเกินหน้าเรือตำรวจเรือที่นั่งรองทุกลำ แข่งจนเก่งเคียงกันยาเรือที่นั่งแต่แรกข่าสำคัญว่านางหนูลูกรำเพยทรงหมายถึงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าหญิงจันทรมนทนจะร้องไห้มารดาจะให้เอาใส่เรือเก่งขึ้นมาส่งให้ข้ากระมังข้าจึงร้องถามไปว่าเรือใครเรือนั้นมีม่านบังมิด มีผู้หญิงนั่งท้ายหลายคนเรือตำรวจตามไปก็สำคัญว่าเรือข้างในในกระบวนจึงไม่มีใครห้ามปล่อยให้พายขึ้นสันเพทาพักดีร้องถามหลายคำก็ไม่บอกค้าถามหลายคำว่าอะไรอะไรเรือใครก็ไม่บอกบ่าวผู้หญิงข้างท้ายก็หัวร่อเยาะด้วยบานเต็มที จนคนในเรือที่นั่งกโกรธว่าหัวรอเยาะข้าคิดจะให้เอาปืนยิงตามกฎหมายก็กลัวจะถูกคนตายเขาจะลือไปว่าดุร้ายใจเบาทําคนตายง่ายๆพา,ายแข่งไล่เรือที่นั่งอยู่นานเห็นผิดทีแล้วจึงได้ร้องให้ตํำรวจไล่จับครั้นเรือไปจับจะฉุดเรือมาจึงพายห่างออกไปไล่ไปไกลจึงได้ตัวเรือมา ได้ความว่าเป็นเรือมารดากรมมะหมื่นมเหศวรศิวะวิลาชมาทำหน้าเป็นเล่นตัวล้อค่าต่อหน้าทานกำนันหน้าชังหนักหนาข้าสั่งให้พระอินทรเทพจับกลุมเรือลงมาส่งตัวนายเข้ามาให้จำไว้บ่าวให้จำไว้ข้างหน้าข้าได้เขียนหนังสือมาให้กรมมหมื่นมเหศวรทราบแล้วได้มีใบสั่งถึงเท้าศีสัจจา ท้าโสภานิเวศให้จำตัวไว้ให้มั่นคงกว่าข้าจะกลับลงไปอยากจะใคร่ให้เอาไปตัดหัวเสียตามสกุลพ่อมันแซนี้มักเป็นเช่นนั้นเหมือนคุณสำลีมารดาพระองค์เจ้านัดดาถึงลูกท่านรักท่านเลี้ยงเป็นหนักหนามารดาท่านเอาไว้ไม่ได้เอาไปตัดหัวเสียเป็นอย่างนี้มาแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระราชาทะเลขาเล่าถึงพฤติกรรมของเจ้าจอมานดาน้อยในทำนองเดียวกันนี้ให้พระราชโอรสพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้านพวงศรมมหมื่นมเหสวนศิววิลาชให้ทรงทราบพ,พร้อมกับเตือนพระราชโอรสมีให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้าจอมานดาน้อยที่รังแต่จะนำความยุ่งยากรำคาญใจมาสู่เท่านั้น อย่างไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีได้ทรงลงโทษเจ้าจอมมารดาน้อยอย่างรุนแรงเพียงแต่ลงโทษด้วยการกักตัวไว้ในพระราชฐานชั้นในของพระบรมมหาราชวังเพราะแม่ตลับและแม่ย้อยซึ่งรวมนั่งอยู่ในเรือลำเดียวกันแต่เมื่อกรมมหมื่นมเหตุสวนสิววิราชทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้มารดา ก็พระราชทานอภัยให้เจ้าจอมมานดาน้อยถึงแก่อนิจกรรมในรัชกาลที่สี่โปรดกล้าวให้พระราชทานเพลิงศพที่สวนท้ายวังริมคลองบางลำพูของกรมมะหมื่นวิษณุนาถนิพาทรหลังพิธีพระราชทานเพลิงศพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดกล้าวให้กรมมะหมื่นวิษณุนาถนิพาทรทรงสร้างวัดขึ้นในบริเวณนั้น แต่สิ้นพระชนเสียก่อนในปี2405ก่อนที่วัดจะสร้างเสร็จจึงโปรดเกล้าให้กรมมหมื่นมเหสวรศิววิราชทรงสร้างวัดต่อแต่ก็สิ้นพระชนอีกในปี2410พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงรับเป็นผู้สร้างวัดต่อมาจนสําเร็จพระราชทานานามวัดว่าวัดตรีทศเทพมีความหมายว่า เทวดาสามองค์เป็นผู้สร้างและยังปรากฏพระเจดีย์บริเวณที่เป็นที่ปลงพระศพของเจ้าจอมมารดาน้อยที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุประดิษฐ์กรมมื่นวิษณุหน้านิพาทรพระโอรสทรงสร้างขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้